แบงค์20 บาทนะ เปลี่ยนนะฮะพับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เปลี่ยนเป็นแบงค์100นะครับ ดึงแยกออกเป็น2นะฮะ ก็สามารถโชว์ให้ดูได้นะครับ มาดูวิธีเล่นการเปลี่ยนธนบัตรนะครับ แบงค์20 บาทนะฮะวิธีเล่นก็คือเราจะพับแบงค์20นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับให้มันเล็กลงแบบนี้ ครับจากนั้นนะครับแบงค์20เปลี่ยนเป็นแบงค์100นะ แบงค์100 บาทนะครับ สามารถแยกออกเป็น2ใบด้วยนะครับ แล้วก็โชว์ให้หน้าด้านหลังแบงค์เลยครับ สามารถให้ผู้ชมได้นี้นะฮะแต่ว่าเคล็ดลับการแสดงของอุปกรณ์ชุดนี้เราใช้ธนบัตรจริงในการทำกิมมิค เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัวกิมมิคอยู่1ใบ อันนี้เป็นธนบัตรธรรมดาอันนี้เป็นธนบัตรที่เป็นกิมมิคนะเป็นแบงค์ร้อยส่วนด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ติดซ่อนแบงค์20ไว้อยู่นะของกิมมิคตัวนี้ก็คือมันจะกางออกมาได้แบบนี้นะครับมันจะกางได้แบบนี้ ครับ แล้วมันก็จะพับเก็บได้แบบนี้ครับ วิธีโชว์เราสามารถใช้นิ้วชี้ปิดตรงนี้นิ้วโป้งปิดตรงนี้โชว์แบบนี้ได้นะ โชว์ด้านหลังโชว์ด้านหน้าโชว์ด้านหลังนะ ถือให้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับมันจะบังได้เลยครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ใช้ธนบัตรแบงค์ร้อย2ใบซ้อนกันก่อนซ้อนให้แนบสนิทกันเลยพับไปตามรอยพับนะครับคือพับครึ่งก่อนแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับลงนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้กางตรงแม่เหล็กนะครับที่เป็นแบงค์20ออกมานะครับกางออกมา กางออกมากางออกมา อุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็น แบงค์100นะที่ติดแม่เหล็กนะครับกับแบงค์100จริงที่อยู่ด้านล่างนะเป็นคนละส่วนแบบนี้ ไอ้ส่วนที่มันเหลื่อมออกมาเนี่ยมันไม่สามารถ control ได้นะครับยังไงมันต้องเหลื่อมออกมาข้างล่างเราต้องใช้มือเราปิดเอาตอนที่เราโชว์นะครับ แล้วก็ธนบัตรอาจจะมีการโค้งงอด้านบนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าการที่เราพับเนี่ยมันจะต้องถูกซ่อนไม่ให้มันเหลื่อมออกมาครับ แล้วดูเผินๆนี่ดูไม่ออกครับดูเหมือนธนบัตรมันเท่ากันแต่จริงมันอาจจะมีการโค้งงอนิดนึงนะครับไม่ต้องไปกังวลกับมัน วิธีเล่นนะครับโดยเตรียมไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็คือ ใส่แบบนี้ครับ เอาหัวธนบัตรลงนะครับ ใส่แบบนี้นะใส่แบบนี้นะครับเอาแบงค์ร้อยอยู่ด้านหลังเอาหัวธนบัตรลงแบบนี้ครับ ใส่แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วพับไปแบบนี้ เป็นกระเป๋านะ วิธีแสดงก็คือพอเราหยิบกระเป๋าออกมากางออกมาแบบนี้นะครับ มือนะครับ ที่เราจะล้วงหยิบธนบัตร20เอานิ้วโป้งไว้ด้านหลังตรงแบงค์ร้อย3นิ้ว นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางจับด้านหน้า ของแบงค์20ด้านบนแบบนี้นิ้วโป้งจับด้านหลัง ดึงขึ้นมาครับ แล้วพลิกตั้งขึ้นมา สมมติเราเล่นแบบเร็วๆเราหยิบแบงค์ออกมาจากกระเป๋าแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ครับ ดูช้าๆก็คือดึงแบบนี้นะครับ แบงค์20นะจับนิดเดียวก็ได้นะครับแค่ บังตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วก็ control ไม่ให้มันหลุดตอนที่มันพับอยู่ครับ เอามือด้านซ้ายนะครับมาบัง ส่วนด้านล่างครับ จับนิดนึงนะครับแบบนี้ ให้ผู้ชมดูว่าเป็นแบงค์20นะครับเราพับครึ่งครับด้านขวาไปก่อน มือด้านขวาเราก็จะบังส่วนด้านล่าง ส่วนด้านหน้าเนี่ยให้มันกางออกไปผู้ชมจะได้เห็นว่ามันเป็นธนบัตรแบงค์20นะครับไม่ได้ซ่อนอะไรไว้อยู่นะให้มันดูเหมือนธรรมชาติแล้วก็พับ2ใบจากด้านหลังไปให้มันไปอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมด้านหลังให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ พอได้แบบนี้เสร็จปั๊บให้เราเอียงมือด้านซ้าย ให้ธนบัตรแบงค์20มันอยู่ในแนวนอน ครับ แล้วสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีแบงค์ร้อยอยู่เราจะต้องใช้มือฝั่งด้านขวาเนี่ยบังธนบัตรแบงค์ร้อยแล้วพับไปข้างหน้า พอพับไปข้างหน้าเสร็จปั๊บ นะครับ เราจะต้องใช้ นิ้วโป้งสอดเข้าไปตรงช่องที่มันพับแล้วเอา นิ้วชี้ สอดเข้าไปแทนเอานิ้วโป้งกลางเอานิ้วชี้สอดเข้าไปแทนแล้วก็เลื่อนนิ้วโป้งไปด้านล่างแล้วก็ พลิกให้มันตั้งแบบนี้นะครับ สมมติว่า ให้ดูก่อนตรงนี้ดูด้านหน้าเดี๋ยวค่อยดูด้านหลังอีกทีครับ จากแบบนี้นะครับดันแบงค์20ไปด้านหน้า แต่ว่ามือเราบังอยู่นะเวลาเล่นจริงๆมือจะบังแบบนี้นะครับ แต่นี้ผมจะให้ดูว่าเราจะทำอย่างไรตอนที่เราเอาแบงค์20พับลงไปเงี้ยนิ้วชี้ใส่นิ้วโป้งไว้ด้านล่างพลิกขึ้นมาแบบนี้ครับ พลิกขึ้นมาแบบรวดเร็วปุ๊บมันจะกลายเป็นแบงค์ร้อยทันทีเลย แล้วต้องทำให้ดูแบบเร็วนะครับ พับแบบนี้เสร็จปุ๊บเอียง1 2 3จะกางแบบนี้เลย ทำช้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง แบงค์20พับไป นิ้ว ชี้สอดนิ้วโป้งอยู่ด้านล่างพลิกปั๊บกางออกมาพอกางออกมาเสร็จปั๊บแยกรอยพับของธนบัตรออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วแยกอีก2ใบ นะครับกางออกมาอีก นี่ มันจะเห็นเป็นแบงค์ร้อย1ใบจากนั้นให้เราดึงมือขวานะครับดึงแบงค์ด้านหน้าออก เพื่อ split แยกออกจากกันกลายเป็น2ใบ พอเป็น2ใบเสร็จนิ้วชี้เราตรงนี้มันจะมีรอยพับที่เป็นรอยเหลื่อมอยู่เนี่ยบังตรงนี้ครับส่วนนิ้วโป้ง บังด้านล่างอันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ พอดึงออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราสามารถพลิกโชว์แบบนี้ได้ ว่าด้านหลังก็เป็นธนบัตรปกติไม่มีแบงค์20ซ่อนอยู่นะ โชว์แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเอาแบงค์เนี่ยมาซ้อนทับ แล้วก็จับแบบเคลียร์ๆเลยนะ แบบเคลียร์ๆแบบนี้เลยนะ จับด้วย2นิ้วก็พอครับ ผู้ชมอยากจะตรวจเราก็ส่งแบงค์จริงให้ผู้ชมตรวจได้เลยครับ อันนี้เราก็เก็บใส่กระเป๋าเรา ครับ ว่าเป็นแบงค์ปกติธรรมดาเดี๋ยวลองดูมุมด้านหลังดูบ้างนะครับมาดูมุมมองในสายตาของนักมายากลนะครับ เปิดกระเป๋าออกมานะครับ หยิบแบงค์เอานิ้วโป้งอยู่หลังแบงค์ร้อยนะครับหยิบแบบนี้ครับดึงขึ้นมาโชว์ อันนี้คือมุมจากด้านหลังนะครับในสายตาของเราโชว์ผู้ชมเอามือส่วนนี้บังแบงค์ร้อยส่วนด้านล่างไว้นะครับดึงให้ดูนะครับ เสร็จแล้วพับ แบงค์20ไปฝั่ง ด้านซ้ายแล้วก็พับฝั่งด้านซ้ายไปด้านขวานะครับตอนนี้มันจะอยู่ลักษณะนี้เอียง แบบนี้ครับ เสร็จแล้วใช้มือฝั่งนี้ บังแบงค์ไปด้านหน้า นิ้วโป้งสอดนิ้วชี้ใส่นิ้วโป้งอยู่ด้านล่างพลิกกลางขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกางออกแบบนี้ กางออกแบบนี้ แล้วดึงปึ๊บสปีดแยก นิ้วชี้แตะนิ้วโป้งแตะนะครับ พลิกโชว์ ด้านหน้าด้านหลัง จับธนบัตรซ้อนไว้แบบนี้ครับ เคลียร์ครับ ก็ส่งให้ผู้ชมตรวจ นะก็เก็บแบงค์นี้ไว้ครับ อันนี้คือมองจากด้านหลังนะครับลองดูแบบการเคลื่อนไหวปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองมาดูมุมด้านหน้าแบบเล่นจริงอีกครั้งหนึ่งเตรียม ซ้อนกันพับ พับ พับลงกลางแบงค์20ออก กิมมิกอยู่ตรงนี้ครับ เอาหัวธนบัตรลง ครับ เปิดกระเป๋า นิ้วโป้งอยู่ด้านหลัง ดึงแบงค์ออกมาโชว์นะครับจับไว้ พับแบงค์20พับด้านนี้เอียงพับกลาง คลี่ออกมาครับคลี่ออกมาเป็น1ใบแต่ว่าต้องจับให้มันแนบติดกันก่อนแล้วค่อยสปีดดึงออกมาครับนิ้วชี้แตะบังโชว์ด้านล่างนะ นิ้วชี้มันจะบังขอบนี้อยู่ ครับ ซ้อนกัน ส่งให้ผู้ชมตรวจครับ อันนี้เราก็เก็บ เคล็ดลับมีอยู่เท่านี้นะครับลองฝึกเล่นดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ครับผม ขอบคุณครับ